ว้ายตายแล้วแกทำอะไรของแกเนี่ย
แกแหละทำอะไรทุเรศ
ทุเรศตรงไหนฉันก็แต่งหน้าฉันอยู่ดีๆแกต่างหากแหละที่เข้ามาหาเรื่องฉัน
ก็ฉันทนเห็นไม่ได้ มันขัดหูขัดตาเว้ย นี่บริษัททำบ้าอะไรเนี่ยถึงได้รับตุ๊ดต้องเป็นยาม
ทำไมเป็นตุ๊ดแล้วทำไมเป็นตุ๊ดแล้วเป็นยาไม่ได้ไง
ไม่ได้ อ่อนแอนปวกเปียกเงี้ย จะไปไล่จับขโมยเนี่ยทัน
แหมดูถูกความสามารถกันไปแล้วถึงฉันจะเป็นตุ๊ดอ่ะฉันก็ทำงานไม่ต่างจากแกนั่นแหละ
เหรอ สภาพแบบเนี้ยเหรอ
ค่ะสภาพแบบนี้แหละ
ฉันจะคอยดู
หลีกไป อะไรของแกอีก
ฉันจะเฝ้าตรงนี้ ส่วนแกจะไปไหนก็ไป ไปให้ไกลสายตาฉันได้ยิ่งดี เห็นแล้วมันขัดหูขัดตาเว้ย
จะไปไหนล่ะก็ป้อมยามอยู่ตรงเนี้ย
ไปไหนก็ได้ แต่อย่ามาอยู่ใกล้ฉันก็พอ
ก็ได้ สวัสดีค่ะท่านประธาน
เอ้า ดิวตี้ทำไมมายืนอยู่แถวนี้ล่ะ
อ๋อคือว่า
สวัสดีครับท่านประธาน
จ้ะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วยถือของ
ขอบใจจ้ะ เออเมื่อกี้ฉันถามว่าทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ทำไมถึงไม่ไปประจำหน้าบริษัท
ก็คือเออ
เออ นั่นน่ะสิครับ รู้อยู่นะว่าเป็นยามใหม่ แต่จะมาเดินเล่นตามเพอใจแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
เออคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับท่านประธาน
ช่างมันเถอะฉันแค่ถามเฉยๆอะต่อไปก็ยืนประจำจุดที่ได้รับมอบหมายก็แล้วกัน
ค่ะ
จะได้เรื่องนะ
ทิกเกอร์เธอมาทำก่อนเขาเธอก็ช่วยสอนเขาหน่อยก็แล้วกัน
ฮะ เออ ครับท่านประธาน
ฉันเข้าบริษัทแล้วถือเอกสารตามมาด้วยล่ะ
ครับ อ้าวทำไมวันนี้ขี้เกียจจังเลยเนี่ย นอนสักงีบดีกว่า เนี่ย ไปยืนแทนฉันหน่อยสิฉันจะงีบสักหน่อย
อะไรของนายนี่เป็นเวลาพักของฉัน
ฉันรู้ว่าเวลาพัก แต่ฉันจะงีบไง แค่ไปยืนแทนชั่วโมงเดียวเนี่ยจะตายเหรอ
อะไร นายจะไปงีบในเวลางานของตัวเองเนี่ยนะแล้วให้คนอื่นทำแทนแบบนี้ได้เหรอ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ อย่าลืมนะว่าฉันมาก่อนแก
ไม่ค่ะ นี่เป็นเวลาพักของฉันฉันจะกินข้าว
เฮ้ย นี่แกอยากมีปัญหากับฉันเหรอฮะ
นี่นายจะทำบ้าอะไรอ่ะ
ทีนี้ก็อ้างไม่ได้แล้วว่ากินข้าว ไป ไปทำตามที่ฉันสั่ง ถ้าไม่อยากนะ
เฮ้ย
รปภคะพอดีฉันเพิ่งสมัครเป็นลูกค้า วี ไอ พี อะค่ะที่จอดรถชั้น วี ไอ พี อยู่ตรงไหนเหรอคะพอดีฉันรีบอะค่ะ
อ๋ออ๋อสักครู่นะคะ เฮ้ยหลับ นายตื่นนี่นายตื่น
อืม
หุยพอดีลูกค้าเขามาถามว่าที่จอด วี ไอ พี ตรงไหนอย่าเพิ่งหลับนายตื่นก่อน
อย่ามายุ่งเลยไหมรำคาญเว้ย
เออคุณลูกค้าครับต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าฉันเพิ่งมาทำงานใหม่ก็เลยยังไม่รู้ว่าที่จอดรถอยู่ตรงไหนอะค่ะเดี๋ยวฉันไปถามในออฟฟิศให้นะคะ
อะไรนะไม่รู้งั้นเหรอ ฉันก็บอกอยู่ว่าฉันรีบฉันรีบรถฉันขวางถนนอยู่น่ะไม่เห็นเหรอ
โอ้ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้ารอรอแป๊บนึงได้ไหมคะ
ฉันไม่ลงไม่รอมันแล้วเธอก็ไปหาที่จอดรถให้ฉันเองก็แล้วกัน
หุยทำไงดีอะแล้วใครจะเฝ้าพยามวะเนี่ยปลุกไอ้นั่นก็ไม่ตื่น อุ้ยจอดให้ลูกค้าก่อนแล้วกัน
สวัสดีค่ะคุณฟ้าเชิญนั่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณฟ้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิคะ ก็รปภบริษัทเนี้ยทำงานชักช้า ฉันแค่ถามว่าที่จอดรถ วี ไอ พี อยู่ตรงไหน แค่นี้ก็ตอบไม่ได้
เออ คุณฟ้าใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวคุณฟ้าเนี่ยนั่งดื่มน้ำเย็นๆก่อนดีกว่านะคะ
ไม่รู้ละค่ะ ยังไงคุณก็ต้องจัดการเรื่องนี้ให้ฉันด้วยนะคะ
เออค่ะ
โอ้ย หูจะแตกแล้วรับโทรศัพท์สิวะ โอ้ย นี่มันหายไปไหนมาวะเนี่ย บอกให้เฝ้ายามแต่หายไปที่อื่นซะได้ นี่แกไปไหนมาเนี่ย ทำไมไม่เฝ้ายาม
ฉันก็เอารถไปจอดให้ลูกค้ามันนะสิก็นายนี่แหละไปนอนหลับฉันไปปลุกจะถามว่าที่จอดรถ วี พี อยู่ไหน นายก็ไม่ยอมตื่นจนลูกค้าหงุดหงิดเอากุญแจให้ฉันอะขับรถไปหาที่จอดเขาเนี่ย
แกอย่ามาโทษฉันนะ นี่จะปล่อยมันดังนะไหม รับสิ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล เธอสองคนมาพบฉันที่ห้องทำงานหน่อย
เอ่อไม่ทราบว่าโทรจากไหนคะ
ฉันแอนประธานบริษัท
อ่ะ อ่ะอ่ะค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 ่ะ อุ้ยท่านประธานโทรมา ให้เราสองคนไปพบอ่ะ
เรื่องอะไร
ฉันไม่รู้หรือว่าจะเป็นเพราะนายอ่ะที่ทำให้ลูกค้าไม่พอใจ สวัสดีครับท่านประธานเรียกเราสองคนมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ก่อนหน้านี้มีลูกค้า วี ไอ พี มาโวยวายกับฉัน บอกว่ารปภเนี่ยทำหน้าที่ไม่ดี ไม่ให้ความช่วยเหลือลูกค้า ลูกค้าไม่พอใจเป็นอย่างมาก ไหนลองบอกมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออไม่เกี่ยวกับผมนะครับ รปภคนนี้ต่างหากครับที่ทำให้ลูกค้าไม่พอใจ
อ้าว
ทิกเกอร์ ไม่เกี่ยวกับเธอได้ไง เกี่ยวกับเธอเต็มๆฉันไปเช็คเวลางานมาแล้วเวลานั้นน่ะมันเป็นเวลาทำงานของเธอส่วนเวลานั้นน่ะคือเวลาพักของ duty เขา แล้วทำไม duty ถึงออกมาต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี แทน ฮะเธอไปไหนทำไมเธอถึงไม่ออกมาช่วย duty ทิกเกอร์ ตอบมา เวลาทำงานเนี่ยเธอไปไหน
เออ เออ คือว่า
เธอไม่อยากตอบใช่ไหม ได้ ดิวตี้เธอบอกฉันมาว่าความจริงมันเป็นยังไง
ความจริงคือ
ดิวตี้ มองหน้าฉัน เธอไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น คนที่เธอต้องกลัวเนี่ยคือฉันคนเดียวเท่านั้น แต่ว่าถ้าเธอไม่บอกความจริงมาเนี่ย ฉันจะไล่เธอออก
บอกก็ได้ครับท่านประธาน
อย่านะนางดิวตี้
คือตอนช่วงนั้นเป็นเวลาพักของฉันค่ะแล้ว ทิกเกอร์เขาให้ฉันไปยืนเวรแทนเขาเพราะเขาจะขอไปงีบ แล้วพอดีลูกค้า วี พี เข้ามาถามที่จอดรถ พอดีว่าฉันไปปลุกทิกเกอร์แล้วจะถามเกี่ยวที่จอดรถเขาไม่ยอมตื่น ลูกค้าน่าจะ ไม่พอใจตอนนั้นนะคะ
เฮ้ย ดิวตี้ พูดอย่างนี้ก็ถูกสิวะ
เงียบไปเลยนะทิกเกอร์ เธอผิดเต็มๆเลย อู้งานเอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน แถมยังละเลยหน้าที่อีกฉันขอลงโทษเธอด้วยการไล่ออก
ฮะ เออ ท่านประธานครับ อย่าไล่ผมออกเลยครับ ผมผมขอโทษผมสำนึกผิดแล้วให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ
เสียใจด้วยนะ ส่วนเธอดิวตี้ฉันขอบใจเธอมากเลยนะที่มีความรับผิดชอบแม้จะนอกเหนือเวลางานแถมยังแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้อีก
ไม่เป็นไรค่ะท่านประธานมันคือหน้าที่ของฉันในฐานะรปภที่นี่ค่ะ
ส่วนเธอเนี่ยออกไปได้แล้ว
ท่านประธาน
ออกไป
โธ่
โอ้ย คนสมัยนี้เนาะ ทำไมทิ้งขวดเรี่ยราดอย่างเงี้ย ถังขยะก็มี ทำไมไม่ไปทิ้งลงถังอ่ะ เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย ถังขยะเยอะแยะไม่ไปทิ้งลงถังขยะกันทำไมคนเรา โอ้ยนี่ก็ริมตึกแท้ๆ อืมคนเราอะนะ นี่หนู
อะไรลุงฉันรีบ
ถังขยะก็มี ทำไมหนูไม่ทิ้งถังขยะ
อ้าวก็ฉันเห็นลุงกำลังเก็บขวดอยู่ไม่ใช่เหรอฉันก็เลยทิ้งให้ลุงเก็บนี่ไง
<laughs> ที่ลุงต้องมาเก็บขวดแบบเนี้ยนะเพราะมีคนนิสัยแบบเนี้ย แบบหนูนี่เลยไม่ชอบทิ้งลงถังอ่ะลุงลุงต้องมาเก็บนี่ไง
โอ๊ย นี่ไอ้แก่จะทิ้งตรงไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละสุดท้ายนะแกก็เก็บอยู่ดีนี่
หนู ทำไมพูดจามักง่ายแบบนี้ล่ะ ฮะ แค่ทิ้งขยะลงถังอ่ะมันยากจะนึงไง ถ้าหนูมีจิตสำนึกมากพอนะ <laughs> หนูควรจะรู้นะว่าขยะควรทิ้งที่ไหน
นี่ ไอ้แก เป็นแค่คนเก็บขยะกล้าดียังไงฮะมาสอนฉันเนี่ย
ถ้าหนูไม่ทำตัวมากง่ายนะทิ้งขยะไม่เป็นภาระคนอื่นนะ <laughs> ลุงอ่ะคงไม่มาว่าหนูหรอก
หืมไอ้แก วันนี้ฉันรีบนะโชคดีของแกแต่อย่าให้ฉันเจอแกอีกก็แล้วกันแกโดนดีแน่ เฮ้ย
คุณบิวสนใจแบบไหนสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับคุณบิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษเลย
เอ่อคุณยงช่วยแนะนำบิวหน่อยได้ไหมคะ ปกติบิวเล่นแต่เพชรนะคะ แต่คุณพ่อท่านอยากซื้อทองเก็บไว้สักห้าสิบบาท พอดีบิวไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องทองสักเท่าไหร่นะคะ
อืมถ้าจะซื้อทองคำห้าสิบบาทเก็บไว้ไม่ได้ใส่เนี่ยผมแนะนำเป็นทองคำแท่งดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นทองรูปพรรณเนี่ยส่วนใหญ่คนก็ซื้อไปใส่กันสำหรับราคาก็เท่ากันเลยครับ
ทองคำแท่งเหรอคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้อยู่บาทละ สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับถ้าซื้อทองห้าสิบบาทก็ประมาณ อืม หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพันห้าร้อยบาท
หืม ราคานี้โอเคเลยนะคะ แต่บิวติดอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือบิวไม่แน่ใจว่าคุณพ่อท่านอยากได้ทองแบบเป็นทองแท่งหรือว่าทองรูปพรรณนะคะ
อืมงั้นเดี๋ยวคุณบิวกลับไปปรึกษาคุณพ่อก่อนก็ได้ครับ
งั้นเอางี้ค่ะ เดี๋ยวบิวกลับไปบอกราคาคุณพ่อก่อน แต่ราคานี้คุณพ่อซื้อแน่นอนค่ะ แต่จะซื้อเป็นทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณเดี๋ยวพรุ่งนี้บิวพาพ่อมาเลือกเองดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับแต่พรุ่งนี้ผมไม่อยู่เดี๋ยวผมฝากเรื่องไว้กับพนักงาน เอ้ามาพอดีเลย
ค่ะ
โยกนี่คุณบิวลูกค้า วี ไอ พี ของร้านเราเป็นเจ้าของที่ที่เราเช่าเปิดร้าน
สวัสดีค่ะคุณบิว
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณบิวจะพาคุณพ่อมาซื้อทองที่ร้านแต่ผมน่าจะไม่อยู่เดี๋ยวฝากคุณดูแลคุณบิวด้วยนะ
ได้ค่ะคุณยง
งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมไปส่งเลยนะครับเชิญเลยครับ
นี่ อีลุงเก็บขยะ มาเกะกะอะไรหน้าร้านทองเนี่ยฮะสกปรกไป
เอ้านี่หนูทำงานอยู่นี่เหรอ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
พอดีเลยลุงอาจจะมาซื้อทองอันขอลุงเข้าไปดูในร้านหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ คนเก็บขยะเนี่ยนะจะมาซื้อทอง ใครเชื่อก็โง่แล้ว
นี่หนูลุงอ่ะจะมาซื้อทองจริงๆลุงจะซื้อห้าสิบบาทนะ
อะไรนะ โอ๊ยอยากจะบ้าคนเก็บขวดเนี่ยนะ นี่ขายขวดเนี่ยได้วันละกี่บาทฮะจะมาซื้อทองห้าสิบบาทเนี่ยนี่ทำอะไรเนี่ยดูสภาพตัวเองก่อนน่าสมเพช
นี่หนู หนูเป็นพนักงานภาษาอะไรอ่ะ ทำไมพูดเหยียดลูกค้าแบบนี้ล่ะ
นี่อย่างแกเนี่ยนะฉันไม่นับเป็นลูกค้าหรอก จนแล้วก็ให้มันเจียมตัวหน่อยนี่ขายขวดวันๆเนี่ยได้กี่บาทฮะเสนอหน้าจะมาซื้อทองหัดดูสารรูปตัวเองซะบ้างนะ
นี่หนู แค่หนูไม่ทิ้งขยะลงถังอ่ะ ลุงก็ว่าหนูไร้จิตสำนึกแล้วนะ นี่หนูชอบดูถูกคนอื่นชอบพูดกดคนอื่นนะอยู่ต่ำกว่าตัวเองอ่ะ <laughs> รู้หรือไม่ว่าการกระทำแบบเนี้ย เป็นการกระทำคนที่มีปม
นี่ แกหลอกด่าฉันเหรอฮะ
ไม่ได้หลอกแต่ลุงอ่ะด่าตรงๆเลยแหละ
หืมโทษฐานที่แกด่าฉันได้แกต้องเจอแบบนี้นี่ไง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  <laughs> สมน้ำหน้า
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คุณบิว ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็ไอ้แก่เก็บขยะเนี่ยมันมาเกะกะหน้าร้านฉันก็กลัวว่ามันจะขโมยของอะค่ะก็เลยสั่งสอนนิดหน่อยค่ะ
สั่งสอนด้วยวิธีแบบนี้นี่นะคะ มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ พ่อเป็นอะไรไหมคะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุณบิวเรียกไอ้แก่นี่ว่าอะไรนะคะ
ไอ้แก่ที่เธอเรียกน่ะ ก็พ่อฉันนี่แหละ
พ่อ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 เหรอคะ
พ่อ นี่พ่อแอบเก็บขวดไปขายอีกแล้วใช่ไหม หนูบอกพ่อแล้วไงว่าพ่อไม่ต้องทำอะไรแบบนี้แล้ว
ก็พ่ออยู่บ้านเฉยๆมันน่าเบื่อลูก พ่อเลยออกไปดูที่ตึกแถวๆเรานี่แหละ โอ้โห คนทิ้งนะขวดน้ำขยะเกลื่อนไปหมดเลย พ่อเลย เก็บมาขายซะเลย
แล้วทำไมพ่อไม่จ้างคนมาเก็บล่ะคะ เดี๋ยวคนอื่นก็หาว่าหนูเป็นลูกที่ไม่ดี ปล่อยให้พ่อตัวเองมาเก็บขวดขาย ทั้งๆที่บ้านเราก็มีเงิน
ใครจะคิดยังไงก็ช่างเหรอลูก เราอะรู้ตัวเราดีที่สุด
เออ พ่อ หนูไปร้านทองที่พ่อบอกมาแล้วนะ
อืม
ทองห้าสิบบาท ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพันห้าร้อย แต่หนูยังไม่ตัดสินใจซื้อนะ เพราะหนูไม่รู้ว่า พ่ออยากได้ทองแบบไหน
อ้าวเหรอเอ่อพ่อว่านะซื้อทองคำแท่งอ่ะดีที่สุดลูก
ที่ร้านทองเขาก็แนะนำหนูแบบนี้แหละ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนสายๆพ่อเข้าไปพร้อมหนูเลยไหม
อืมเอาสิลูกแต่พ่อออกไปก่อนนะ พ่อไปดูความเรียบร้อยแถวแถวตึกก่อนนะ แล้วก็ไปเจอที่ร้านทองเลยนะลูก
ก็ได้ค่ะคุณพ่อ
คุณบิวคะ เออคุณลุงคะ หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ยกโทษให้หนูเถอะนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ เธอเอาผัดไทยขยี้หัวพ่อฉันเนี่ยนะ แต่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ งั้นเธอก็เตรียมแก้ตัวกับหัวหน้าเธอแล้วกัน
อย่านะคะคุณบิว ถ้าเกิดว่าคุณยงรู้อะหยกอะต้องซวยแน่ๆเลยอะค่ะคุณบิว สวยแล้ว
ฮัลโหลค่ะคุณยง บิวรบกวนเข้ามาที่ร้านเดี๋ยวนี้เลยค่ะ มีเรื่องสำคัญมากค่ะ
ผมต้องขอโทษคุณบิวกับคุณพ่อของคุณบิวด้วยนะครับ ที่พนักงานร้านผมเนี่ยทำตัวไร้มารยาทขนาดนี้
ไม่เป็นไรครับเอ่อคุณยกไม่ผิดหรอกครับเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่สามัญสำนึกส่วนบุคคลต่างหากละ
แต่ยังไงบิวก็ไม่ยอมหรอกค่ะ บิวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด กล้าดียังไง เอาผัดไทยมาขยี้หัวพ่อฉันที่ฉันเคารพ
ช่างเถอะลูกเพราะว่าแค่เนี้ยเขาก็สำนึกผิดแล้วล่ะอย่าไปเรื่องเขาเลย
แต่ว่า
อย่าจองเวรจองกรรมเขาเลยลูกเชื่อพ่อเหอะ
ก็ได้ค่ะ งั้นฉันไม่เอาเรื่องเธอก็ได้ แต่ในฐานะที่บิวเป็นเจ้าของที่ที่คุณเช่าเปิดร้านทอง บิวขอให้คุณไล่พนักงานคนนี้ออก
ไม่นะคะคุณบิว คุณลุงหยกขอโทษนะคะคุณลุง นะคะ คุณยง คุณยงช่วยหยกด้วย
ทำยังไงได้ล่ะ ก็คุณบิวเขาเป็นเจ้าของตึกที่นี่ และอีกอย่างอะนะ เธอก็ทำผิดจริงๆด้วย เธอจะเอายังไง เธอจะยอมไปหางานใหม่ หรือจะให้คุณบิวเขาฟ้องเธอข้อหาหมิ่นประมาท
ไม่นะคะหยกยังไม่อยากตกงานนะคุณลุงคะ หนูขอโทษคุณลุงยกโทษให้หนูเถอะนะคะ นะคะ
ทีเนี้ยจำไว้เป็นบทเรียนนะว่าเราอ่ะอย่าไปทำนิสัยแย่ๆใส่คนอื่นเขาอีกนะ <laughs> พูดไม่ดีคนอื่นอ่ะ คนที่แย่ไม่ใช่แค่ที่ไหนหรอก ตัวของเธอเองนี่แหละ
ไปกันเลยค่ะคุณพ่อ คุณยง เราไปดูทองกันดีกว่าค่ะ
เชิญทางนี้เลย
คุณลุง คุณบิว คุณยง ยงขอโทษ ยงสำนึกผิดแล้วอ่ะ ให้อภัยยงเถอะนะ โอ๊ย